ท่านนะคะอธิษฐานจิตนะคะ ไหว้ด้านล่างแล้วจะขึ้นไหวก็คือไปไหว้ด้านบนต่อได้เลยนะคะ ส่วนบนสุดจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะหลวงพ่อสั่งจะอยู่ที่บันไดยี่สิบแปดขั้นนะคะ ยี่สิบแปดขั้นก็ถึงแล้วค่ะ
โยมมาขึ้นไม่ไหวแค่ยี่สิบแปดขั้นพอหลวงพ่อสั่ง จะขอพรท่านท่านก็เอาธูปสิบเอ็ดดอกขอ ปวดตรงใจปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนก็เอาทอง ตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงพ่อสั่งแบบ
ของเราก็เลือก
หลวงพ่อจะโสธรน่ะถ้าขอพรได้สำเร็จเขายก
เอ่อ เขาป่าค่ะ
ไข่ นะพวกกัน พวกคนนี้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
สโมสรโรตารี่กาชาดหนองคายจังหวัดจากสมุทรปราการนะคะ
ถ้าตัวนั้นก็ ประมาณแสนกว่าท่าน จากที่ จากจากต้นมะขาม
ยินดีนะคะ วันนี้ที่วัดเขาพระเราได้ต้อนรับทุกท่านนะคะ
แป๊บเดียวขึ้นไปอากาศดีโยมจะขึ้นมองไปเห็นในหน้าผา
วางไว้ที่โต๊ะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปไหว้พระกันค่ะ อร่อยนะคะหนูติดปิดสติกเกอร์ไม่ทันเมื่อเช้าหมดแล้วก็เลยไปตามมาที่บ้าน
เนี่ยขึ้นมาเอาตรงนี้เลยก็ได้
บางคนซื้อไปทานกระปุกเดียว
ให้ขึ้นไปเถอะไม่เป็นไรลูก
รอนะรอนะรอนะ
ท่านใดที่ไม่ขึ้นไม่ไหวหรือสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ก็ปิดทองด้านล่างได้นะคะ ท่านใดที่ปิดทองด้านล่างแล้วอยากประสงค์ที่จะไปไหว้พระนอนก็เชิญด้านบนได้อีกนะคะ เชิญเลยค่ะ ยังอยู่ อ๋อจะมีมัคคุเทศก์นำไปนะคะ จะเป็นถ้ำลูกแก้วหรือถ้ำถ้ำขุนแผน แล้วก็ตรงก่อนที่จะถึงถ้ำขุนแผนก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นทางเข้าที่เขาบอกว่าเป็นทางเข้าต้องถ้ำพญานาคค่ะ มีข้างบนค่ะมีหลายคนเลยค่ะ ใช่ค่ะ เด็กๆจะพาไปค่ะ ใช่ค่ะ ด้านบนเลยค่ะใช่
เออไปไปไป
ถามได้นะคะ
ไปไปที่เพิ่นว่า ไปเลยตามที่เขาว่า ค่อยเสียดายรองเท้าก็ใส่ พี่แบงค์มี
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาพระครับศรีสันเพชญาราม เดิมทีนะครับ ชื่อวัดเราไม่ได้ชื่อนี้ครับเดิมทีชื่อว่าวัดเขาพระ แต่ว่าไปเหมือนกับที่เดิมบางนางบวช พระสังพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นวัดเขาพระศรีสันเพชญารามครับ ที่มันยอดมณฑปของวัดเขาพระครับส่วนส่วนข้างในยอดมณฑปก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทข้างซ้ายครับซึ่งหาดูยากครับ เชิญข้างในนะครับ
นี่เรียบร้อยแล้ว ไปต่อเลย
ไปทางไหนต่อ
อันนี้คืออะไร เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็น สถูปเจดีย์สมัยธรวดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถูปเจดีย์สมัยธรวดีครับ ซึ่งซึ่งมีอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงหินใช่ไหมครับ
ตรงหินเนี่ย
เป็นหินกระดานครับเขาเขาจะมีเสียงเหมือนระฆังเลยครับ
เคาะใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้ย
พูดดังๆลูกพูดดังๆเขาถ่ายคลิปแล้ว
พ่อลงแล้วครับ
อ้าวอ้าว
ได้ยินเสียงเหมือนระฆังครับ
เสียงเหมือนระฆัง
จริงเหรอใช่ครับ
เคาะ
เจ็บ
เออใช่เหมือนจริงด้วย เอ้ยนี่ไงยกมืออธิษฐานก่อนลูกเคนโดยกมืออธิษฐานก่อน ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง
แล้วแต่
อ๋อลงไปข้างล่าง เป็นระฆังโบราณ
เหรอ
ใช่ เออใช่ครับ อันนี้เป็น ทั่วไปนะครับเป็นเป็นระฆังตามกระดานไปชมด้านหลังได้จะมีรูปพระพุทธเจ้าอยู่ด้านหลัง ด้านหลังด้านนี้ด้านซ้ายมือด้านขวา จะรูป นะครับ
อย่าลูก อะไรที่อยาก
มีมีอักษรด้วยนะนโมพุทธายะตอนนี้เราไปไว้ข้างหน้า
แต่ก่อนเป็นอะไรยังไงนะ
แต่ก่อนเนี่ยเขาพบอยู่ที่เขาว่าอยู่ที่โรงเรียนฝังดินอยู่ตอนนี้เขาไปเจอว่าก็มีเป็นอักษรเนี้ยเป็นอักษรเนี้ยก็เลยมาไว้ที่นี่มีคนขอจะไปจะไปไว้เขาไม่ให้นะครับ
เป็นธรรมชาติเลย
เป็นธรรมชาติครับเนี่ยเป็นหิน
แม่หนูอยาก
เนี่ยครับแกะสลักด้วยนะโมพุทธายะนะครับ
ปีนได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเจดีย์สมัยเป็นเจดีย์เก่าสมัยล่างล่างจะเป็นสมัยทวารผสมผสานกับสมัยอยุธยาสร้างสร้าง
แต่มันจะใช้ไม้ปีนใช่ไหม
หมายความว่า ตั้งแต่อยุธยาก็มาเป็นสมัย เจ้าอยู่ทอง
มีนมีน
คิว แอล คิว แอล
ไปไหนกันอีกแล้ว
จะเป็นที่จุด ทิวเป็นจุดทิวทัศน์หรือว่าจุดชมวิวค่ะ จะเห็น ที่ว่าครับ
จะเห็นถึงผามังกรบินค่ะ
ไหนอะ
โทรศัพท์ไปเห็นไหม
ฐานมังกรบิน
ขาค่ะ
ขา ไปดูขามังกรขามังกรขาขาขา ไหนลูก
นี่ครับผามังกรบิน เราจะเห็นตรงขาแก่แถบใหญ่นะครับ จะเป็นตรงหัวมังกรครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมังกรแผ่ขยายปีกครับ ใช่ครับ
ไหนไหนอ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเราเราก็เลยเรียกว่าผามังกรบินครับ
อ๋อ
แล้วก็หมู่บ้านเรามีแค่ สิบสอง หมู่บ้าน แต่ว่ามีหมู่บ้านที่ สิบสาม เพิ่มเข้ามาคือหมู่บ้านสุสานครับ เขานับให้เป็นหมู่บ้านที่ สิบสาม ครับ เพราะว่ามีศพคนจีนเยอะมากครับ
นั่นไงศพคนจีน
ตั้งชื่อชุมชนนี้ว่า สุสานรวมใจพัฒนา
คนจีนอาศัยอยู่ครับส่วนในตลาดเช้าทองส่วนมากก็จะมีแต่คนจีนครับ
แต่ก่อนเป็นคนจีน
ไปศึกษาเลย
ใช่ใช่แต่ก่อนคนจีนมาอาศัยอยู่ก่อนนี่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไปไหนต่อลูก
ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศแล้วค่อยลงไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
โอ้โอ้พระพิฆเนศ
น้องดูก่อนนะ
นานยังสร้างมานาน
ถ้าท่านใดเป็นนักแสดงหรือว่านักร้องนะครับ หรือว่าคนที่ชอบศิลปะจะ นับถือเทพองค์นี้มากครับ
โอ้
เพราะเทพองค์นี้เป็นเทพเป็นศิลปะครับ
ปางอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้น่าจะเป็น ปาง
ดอกเลยเหรอ
มีถูกต้องปางอะไรอยากรู้น้องเขาเรียกว่าปางอะไรลูก
ปางเข้าดอก
อ้าวตอบคำถามไม่ได้เรา
บิดเงินกลับ
เอ่อประวัตินี่คือคนที่ชอบพระพิฆเนศภาษา
ไม่ได้ศึกษามา
อันนี้เรียกว่าปางอะไร
อะไรด้วย
อ๋อไม่ได้ศึกษามาเลยศึกษาเพิ่มนะ ไปไปไหนต่อลูก
พระศรีวลีค่ะ
พระศิวลีความหมายของพระศิวลีคือยังไง
โอเค
อันนี้เป็นอันนี้มีคนบริจาคมาให้ครับ
บริจาค
แล้วก็ อันนี้ครับจะบางคนบางครั้งก็เคยมีคนเห็นมีเหมือนมีพระมาเดินจงกรมอยู่ตรงเนี้ยครับ
ความเชื่อใช่ไหม
แล้วมีพระมีพระจริงหรือว่า
บนยอดมันดงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีพระขึ้นมาครับ
บนดง
ที่ตรงนี้นะคะเคยเห็น นางสาวเป็นผู้หญิงลับแลเมืองลับแลค่ะมาไหว้พระที่ บนยอดวัดเขาพระค่ะ
เวลาตรงนี้แถวนี้มีพระ ลับแล
ใช่ครับ
ข้างบน จุดตรงนี้จะเป็นเมืองลับแลหมดเลยค่ะ ถ้าเราได้ลงบันไดไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือว่าเราได้เข้าประตูเมืองลับแล
มันจะเย็นมาก
ใส่ชุดสีขาว
ค่ะผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวค่ะ เวลาวันลอยกระทงนะคะ จะได้ยินเสียงเพลงไพเราะอยู่บน มณฑปตรงนี้ค่ะ
อันนี้กี่พันปี
เขา เขามาบริจาค
หนึ่งพันเจ็ดร้อยปีครับ
ได้กี่ขวบ เขาหลักเขาหลัก
ไม่รู้เรื่องหมดทุกอย่างเลย
เอา
โอ้ข้าสอนลูกอ่ะ
เขาเป็นมังคุเทศ
มังคุเทศ
เขาต้องศึกษามา
รู้เรื่องหมดทุกอย่างเลย
ไปไหนต่อลูก
อันนี้หลวงปู่ฤาษีนารอดอยู่
ไปน้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วเราก็ได้ไปถ้ำพญานาคใช่ไหมคะ
ขอเรื่องสุขภาพค่ะ
ขอเรื่องเรื่องสุขภาพขอก่อนนะ
เรื่องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บยามามีนะ อย่าให้มีนะปู่นะ
นี่เราไปเราจะเห็นผู้หญิงเสื้อขาวไหมอ่ะ
แล้วแต่บุญวาสนาค่ะ
เออได้ ถูกต้อง
เอาไปถ้าใครเห็น
พี่ลงไปตรงบันได
โอ้
สุดท้ายนะคะถือว่าพี่ได้เข้าประตูเมืองลับแลแล้วค่ะ
จะเข้าไปไหนลูก
เข้าไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยยายแล้วหนูไม่มา
เราเอาขวดมาด้วยนะใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อหนูจะต้องตามหลังเหรอลูก
ถ้าพวกพี่เอาแบบถ้า
มีขวดนะให้ยายใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไปกินหน่อย
เอาเร็วๆเจอเสือแล้วยาย มีเสือ
เอาไหนเสือ
คิวเห็นทางเดินเมื่อกี้แล้วทางเดินก็หายไป
ไม่ใช่ ตอนนั้นที่กินโดกับคิวกับปีกับแอลอ่ะเจอตรงเนี้ยจริง
เออจริง มันหายไปไหน
ห้ามหยิบอะไรขึ้นไปนะห้ามหยิบ
ห้ามห้ามหยิบ
เอายกมือ
นะคะจะมาแสดงความรักโดยกองหินกันค่ะ เพราะว่าทุกคนทุกชาติจะได้มาของคู่กันค่ะ
อ๋อ เธออยู่ไหนเธอรีบเรียก
อะไรนะ อะไรนะ
กอดหิน เขาบอกว่าให้เอาหินมากอดกันถ้าเป็นคนรักกันจะได้เจอกันทุกภพทุกชาติพอเอาไหมชาติหน้า
ก่อนหินตรงไหนอ่ะ
คือพ่อแค่
เอาหินตรงนี้เหรอ
ต่อหรือเราจะพอแค่นี้พอ
ค่ะคันนี้เข้าป่า
อ๋อที่เขาตั้งตั้งกันอยู่เนี่ยเหรอ
อันนี้คือเอาหินตรงนี้เหรอ
เอาหินมาแล้วก็เธอกับเธอกับแฟนเธอหินเอามาคนละอัน
นี่เหรอ เอาเอาตรงนี้ก็
บอยางไปหา
แฟนพี่ละกาแล้วก็พี่มะแม่นี่จะยังวางยังไง
วาง
ถ้าวางด้วยกันได้ ถ้าพี่มีเกิดคนละมีนะคะ พี่ผู้ชายก็ต้องไปกองกับพี่ผู้หญิงก่อนแล้วพี่ผู้หญิงก็ไปกองกับพี่ผู้ชายก่อนค่ะ พี่ทีหลังค่ะ
อ้าว
มาเห็น
พ่อเราสกัด แล้วเราจะต้องไปเอาหินที่ไหนลูก
แล้วพอพอจะตามนะครับ ถ้าเราเจอหินก้อนไหนก็สามารถนำมาวางได้ครับ
หรือว่าถ้าพี่ไปตรงปีที่พี่เกิดนะคะ แล้วมีหินพังทลายอยู่พี่ก็สามารถนำหินตรงนั้นไปก่อใหม่ได้
ก่อนแล้วมาวางนี่บ่ลูก
ถ้ามันไม่พังเราไปทำให้พังแล้วมาก่อได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะคะ
เราเอาหินก้อนอื่นมามาก่อนแล้วมาวางตรงนี้ใช่ไหม
ทางแข็งแรงได้ครับ
แล้วยายไม่ใช่ขอได้ขอทาน
ถามพี่ตาลยังว่าจะไปต่อเหรอ
ยังเลยเหรอป้า
ถามถามยังถามยังเหรอถามอ่ะ
ตายอ่ะ
เดินหาเอาแม่จะไปคล้องใคร
เฮ้ย
พ่อไหม
ไปน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน
ผู้ชายไม่เห็นพูดอะไรเลย พี่โจ พี่ปีไม่พูดอะไรเลยบอกรีบไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วกันข้ามบ่อไปเลย
ตรงนี้นะคะก่อนตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟังฟัง
อะไร
บ่อนี้เหรอ
ครับมันเป็นมันเชื่อมต่อกับบอน้ำศักดิ์สิทธิ์
เขาเชื่อกันว่าพญานาคอยู่
นี่เหรอพญานาค
ใช่ครับ
สาธุขอโชคขอลาภเด้อองค์พญานาคเอ้ยมาขึ้นเขาขึ้นอันนี้มาหาโชคมาลาภแสวงหาทำบุญทำทานมาเยอะแล้วทำบุญบ้านมา ตอนเช้า
อันนี้เป็นปีมะโรง
สาธุสาธุสาธุรวยรวยเฮงๆ โอ้เด็กมันในสองคนมาป่า ป่าหาย พ่อแม่แล้วจะขอ
คิวเอาไหมลูก เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเป็นนักคุเทศแบบพี่เขาเนี่ย
เราไม่วิ่งสิเดี๋ยวมันจะโดดล้ม
ภาษาอีกแล้ว
ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย
ยายระวังเออ
อะไรนะ
ร้านร้านร้านที่เป็น เขาแถมมาให้ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำพ่อก็ลืมตกไปตายแล้วพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันหล่นมานี่
เออเด็กอะไรแล้วไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้คืออะไรลูก
แม่เกิดเป็นไทยมันก็ไต่ผ่านมาแล้วอ่ะ แล้วพี่เสือแม่
แต่แม่ก็แม่ก็บอกหนูแล้วไง
ต้องกับมีกระต่ายเหรอเขากับมีเสือ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ใครเกิดปีกระต่าย
เคนโด นำอันนี้นะคะ ไปทำพิธีค่ะ มีทั้งพิธีงานแต่งพิธีงานบวชแล้วก็พิธีงานศพ
สักกันตรงนี้เหรอ
อันนี้คืออะไรนะ
นักท่องเที่ยวบางคนนะคะ เขาสงสัยว่าทำไมน้ำเขียวนะคะ ที่จริงนะคะ น้ำมันไม่ได้เขียวค่ะ น้ำมันเป็นสีใสค่ะ แต่มีพวกเขาเรียกกันว่าลูกน้ำสีเขียวๆค่ะ ที่คนอีสานจะเอาไป แกงกินกับ
พลัมพลัม
ทำทำทำ
พลัมเหรอ
เออนั่นแหละมันไม่ลูกอยู่ข้างล่างแม่มันอยู่ข้างบน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลึกประมาณสองต้นตาลต่อกันค่ะ
ลึกนะนี่
ใช่ครับ
เหรอ
อะไรนะลูก
ลึกประมาณสองต้นตาลต่อกัน
โอ้
จริงเหรอ
น้องเอ็มอย่าไปใกล้หลายมากใกล้
นี่เข้าไปข้างในนี่เป็นถ้ำใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นเหมือนก้นหอยครับ ถ้าพี่ตกลงไปตรงนี้นะคะ ที่จะ หมายถึงถ้าพี่ตกลงไปอะค่ะ ที่จะถ้าพี่ลงเห็นมองเห็นในน้ำนะคะ มันจะเหมือนโครงหอยเป็น
เขาจะมานั่งสมาธิกันตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งครับจะเป็น
ไม่ไกล บอกสิ
ไม่ทราบครับ
อ้าวครูไม่ได้สอนเหรอ
ครูไม่สอนเหรอ
ไม่ได้สอนเรื่องหวยค่ะ
เหรอ
มีขึ้นไปอีกไหมเนี่ยมีแค่นี้เหรอ
มีค่ะ มีค่ะ มี
ตอนนี้ก็พอละลูก เอา
เหรอ
หมดแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม
ยังก็ไปให้สุดสิ
ถ้าไปถึงถ้ำก็คือแก่น
L L อย่ารีบ L L
ว่า กลางใจของวัดเขาพระค่ะ
วันนั้นวันนั้นอาจารย์นี่มาถึง
แต่แต่
ถึง
ค่ะ
แต่แต่ก็หลอกว่าหลานใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก็หลอกว่าหลานใช่ไหม
นี่ถ้ำนาคาพันปีคือตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
พ่อนี่ที่หมาป่าดูดูดิ
ที่เมืองลับแลนะคะ ก็จะมีต้นไม้หลายชนิดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้พื้นถิ่นของวัดเขาพระค่ะ ชื่อว่าต้นจันทอินทร์พระอินทร์ค่ะ เวลาเขามีสีน้ำตาลนะคะ เขาจะเจ็บเหมือนเข็มเลยค่ะ
อะไรนะคะเอาใหม่ again please
ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าต้นฉันพระอินทร์ค่ะ เวลาเขาออกสีน้ำตาลน้ำตาลจะเจ็บเหมือนเข็มค่ะ
แต่ถ้าเป็นสีเขียวไม่เจ็บใช่ไหมถ้าเป็นสีเขียวล่ะ
ต้น
สีเขียวก็เจ็บค่ะ แต่เจ็บน้อยกว่าสีน้ำตาลค่ะ ถ้าสีน้ำตาลมันจะ เหมือนมันจะแข็ง
ไปหาคนนี้แข็งให้นะ
อ่ะให้ให้มังคุเทศเดินหน้าสิลูก มันเป็นถ้ำลับแล
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำขุนช้างขุนแผน เราก็สามารถมากราบไหว้สักการะพระได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นพระโบราณครับ เขามีพระมาจากอยุธยาแล้วก็ ก็พามา มาเอา เอาใบสีพญานาคมาวางไว้ครับ แล้วก็ลูกแก้วพญานาค
แล้วแล้วยายไปขอโชคขอลาภจะได้ไหมลูก
ได้ครับ
มีข้าวเหนียวด้วย
กี่ปีอายุกี่ปีแล้ว
พระองค์เนี้ยเหรอครับ
ครับ
ก็
อุ๊ยเป็นสีเขียวนะ
ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าพันสี่ครับ
โอ้ ขอจับชมหน่อย เป็นพระโบราณที่สร้างด้วย
ทองสำริด
เออพี่โจมันเป็นสีเขียวๆนะ
หินหินใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยเนี่ย
หินอ่ะ เออเหมือนมรกตอ่ะ เหมือนมรกตอ่ะ
อุ้ย ลูก
เหมือนมรกตข้างหนึ่งแล้วก็เหมือน เหมือนทองสำริดข้างหนึ่งแต่เป็นหิน
แล้วทำไมถึงเรียกว่าถ้ำอะไรนะลูก
ถ้ำคุณชาคุณแผนกับนางพิมพ์ค่ะ เพราะว่าคุณแผนกับนางพิมพ์นะคะ มาพอดรักกันที่นี่ก่อนที่จะไปกาญจนบุรีค่ะ
แม่ในหินมรกตนะ ในหินมรกต
ที่มาพอดรักกันที่นี่นะคะเพราะว่า
ตรงนี้ก็เป็นเตียงหิน
คุณแผนนะคะหนีอาญาจากสุพรรณค่ะ
ทำไม
ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงหิน ที่ คุณแผนกำลังพิมพ์
คุณแผนกับนางพิมพ์
นอนครับ
นอนคู่กันค่ะ ส่วนถ้ำทางนู้นนะคะ จะเป็นถ้ำสิงโตทองค่ะ เมื่อก่อนนะคะพระ พระที่เขามานั่งสมาธิที่นี่นะคะ เขาไม่สามารถเดินไกลจนถึงหลวงพ่อสังได้เขาใช้ทางลัดโดยถ้ำสิงโตทองค่ะทะลุถึงหลวงพ่อสังหรือว่าพระแกะสลักพระใหญ่ทางด้านนู้นเลยค่ะ
เอออย่าจับนะอย่า
ถ้าได้เข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีถ้ำหลายถ้ำเลยค่ะ มีหลายถ้ำแล้วก็สามารถทะลุไปได้หลายที่เลยค่ะ
เข้าลึกไม่ได้เพราะว่า อาจเป็นอันตรายได้ครับ
ไม่มีใครลงไปไหมลูก
ตอนนี้เขาไม่ค่อยลงลงไปกันแล้วครับ เพราะว่ากลัวมีอันตรายครับ เพราะว่า
เพราะ
ถ้ำอันนี้ก็นานแล้วครับ
เกือบประมาณ สองพัน ปีได้ค่ะ
โอ้มีตรง
ถ้ำถ้ำอันนี้โดน ไอ้นี่ค่ะ เวลาฝนตกน้ำมันจะท่วมอะค่ะ แล้วเวลาน้ำมันแห้งหินมันก็ถล่มทับตรงนี้ไปหมดเลยค่ะ
เนาะ
เมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีพวกสังคโลกถ้วยชามใหม่ ๆ อยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วกรมศิลป์ได้เอาเอาออกไปค่ะ
เอาไป
เอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์
แห่ง
แห่งชาติค่ะ
แสดงว่ายังมีสมบัติอยู่ที่นี่
ค่ะ ที่เขาปิดเองเพราะว่าเขาบอกเขาเตือนว่าเขาไม่ให้ให้ทรัพย์สินแล้วค่ะ
เขาบ้านคนอื่นนะไป
ค่ะ เขาก็เลยปิดโดยธรรมชาติไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังเข้าได้อยู่ค่ะ แต่ยังไม่มีใครได้เข้าค่ะ ก็กลัว
อาจารย์เรนนี่มาเข้าไหม
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าค่ะ
ดูแค่ปากถ้ำครับ
ใครกล้าเข้า มันก็มืดตื้อๆเนาะ
ใช่ครับเพราะเขามาตอนเที่ยงคืนครับ
มีรากไม้เกิดด้วย
ใช่ครับเป็นรากไม้ของต้น
ถ้ำสิงโตทอง อันนี้เหรอสิงโตทอง
ใช่ค่ะ เขาเขียนว่าตรงนี้คือสิงโตทอง สิงโตทองนะคะ สร้างสร้างทีหลังของถ้ำขุนแผนกับนางกิมสร้างทีหลัง
แต่ทำไมเขาถึงติดเป็นว่า
เพราะว่าเพราะว่าทางนี้มันจะเขียนไม่ได้ค่ะเขาเลยเขาเลยเขียนทางด้านนี้ค่ะ คนที่สร้างถ้ำสิงโตทองนะคะ เป็นคนจีนค่ะ
สร้างเหรอหรือว่าธรรมชาติ
สร้างค่ะ แต่ว่าถ้าตรงตรงนี้มันเป็นถ้ำธรรมชาติ
ดูมะขามใช่ไหมต้นมะขามเนี่ยต้นมะขามมาเกิดเหรอ
ไม่มีสัตว์ใช่ไหมมีสัตว์ร้าย
ต้นมะขามมาเกิด
ไม่มีค่ะมีแต่ที่เงิน
ผีเงิน
ถ้ำลิง ถ้ำสิงโตทอง
ลิงอะไรก็ไม่มีเหรอ พวกลิงพวกอะไร
ลิงมีค่ะ
เหรอ
เมื่อก่อนจะอยู่ตรงถ้ำตรงนู้นค่ะรูไม่แน่ก็ถ้ำตรงนี้ค่ะ
เยอะนะ
แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นพวกงูมาอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้คนเดินมาเยอะค่ะเขาก็เลยไม่ค่อยออกค่ะ
งูอะไร
ลิงก็อพยพไปอยู่ในป่าทางด้านนู้นค่ะ
งูอะไรลูก
พวกงูหลามงูเหลือมค่ะ
เหรอ ลิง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 ไม่มีกี่ตัว
ตันเลยครับลิงมีเกือบยี่สิบตัว
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
มีอยู่ในป่าลึกครับ
เหรอ
ที่นี่ก็เคยมีนกยูงค่ะ มีทั้งหมดเก้าตัวค่ะ
เออแล้วไปไหน
โดนหมากัดหรือว่างูกัดไปทั้งหมดแปดตัวค่ะ เหลือตัวเดียวค่ะ
อยู่ไหน
เขาถ้าใครมีบุญบารมีก็
ต้นมะขามอย่างเดียวเหรอเนี่ย
อันนี้ต้นมะขามครับ แล้วก็ยังมี
ไม่ไม่แล้วมีมีอะไรเกี่ยวกับต้นมะขามนี้ไหม คืออยู่เฉยเลื้อยไปอย่างเงี้ย ได้ไงอ่ะ
ต้นมะขามอันนี้ เกิดขึ้นในทางธรรมชาติตอนนั้นนะครับตอนที่เขามาสร้างถ้ำยังยังเล็กอยู่ครับ ตอนนั้นยังไม่มีเลยครับ
เออเออลอดตรงยายนี่แหละเหมาะแล้วเนี่ย เอานี่แม่ ลอดตรงนี้คนจะได้เกรงขาม เอาแล้วมันเกิดพอดีเลยเนี่ยเหมือนประตูเลยไหม แล้วเมืองลับแลล่ะ
เมืองลับแลอยู่ไหนคะ
ตรงทาง ถ้ำข้างหลังหลวงพ่อสังครับ มีทางเข้าครับ
ไหน
จะเป็นจะเป็นโพรงครับ
พาไปด้วยนะ
อยู่เขาเขาพระปิดไว้ครับ
หนูไม่สามารถ
เดี๋ยวผ่านใช่ไหมเดี๋ยวผ่านมั้ย
หนูไม่สามารถพาพวกพี่ไปได้เพราะว่า
ตรงหลวงพ่อสังครับ
เพราะว่าข้างในนั้นมันมีพวกเศษหินค่ะ แล้วมันก็ทางมันจะแคบมากค่ะ
แล้วก็เศษแก้วครับ
อ๋อ มันเป็นอันตราย
ใช่ครับ
ชี้ชี้ให้ดูก็ได้ว่าอยู่ตรงไหน
ไม่แน่มันอาจ
ครับ
หินถล่มได้อะค่ะ
อ๋อชี้ให้ดูก็ได้
เขาไม่ให้คนเข้าใช่ไหม
ค่ะไม่ให้เข้า
ใช่ครับ ฮะ
เอ๊ะสลัดได้ตรงนี้ค่ะฉัน
นี่เหมือนกัน
ฉัดพระอินทร์ค่ะ
ฉัตรพระอินทร์ครับ
ฉัตรพระอินทร์
แต่อันนี้มีดอกด้วย คิวอย่าจับนะมันเป็นหนาม
ถ้าอันที่แห้งๆแล้ว